จริงๆรอบหน้าถ้าเกิด ไม่ทันได้คิดเนาะ ว่าถ้าเออว่าเราสวดมนต์สักครึ่งชั่วโมง ก็คงจะดีนะสาธยายธรรมแต่รอบที่แล้วมันแจกไปหมดกับปีใหม่ไม่ทันได้คิด อ๋อมันยังมีเหลืออยู่นี่ ใช่ป่ะ แต่ว่ามันมีไม่พอไงมันมีไม่พอจำนวนคน เดี๋ยวอาจจะลองดูว่าจะซื้อมาใหม่ก็ได้เดี๋ยวลองดูก่อนก็เอามาแบบ แต่ไม่แจกนะ ก็ใช้เสร็จแล้วก็คืนเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปอย่างเงี้ย เพราะว่าจะได้เก็บไว้สาธยาย เอ่อตอน ตอนที่เราสวดมนต์แต่จริงๆเหมือนวัดวังหินน่ะ วัดวังหินจะมีหนังสือเขาทำหนังสือสวดมนต์ขึ้นมาหนังสือเขาดีอยู่เป็นพระสูตรอยู่แล้วก็มีแบบเชิงอธิบายขยายความอธิบาย เนื้อหาด้านล่างหนังสือด้วย พระอาจารย์ท่านพูดว่าถ้าจะอยากได้ให้ไปเอา ไปขอไปสั่งพิมพ์จากท่านได้ แหลมลองประสานงานดูหน่อยเนาะหนังสือของวัดวังหินที่ไปสวดมนต์ที่เราสวดวันนั้นที่เราไปบรรยาย เขาทำวัดเช้าตอนตีสี่แต่เขาทำแค่ครึ่งชั่วโมง ไม่ทำเยอะ ที่วัดวังหินอาจารย์ไปวันนั้นเนี่ยตีสี่ปุ๊บเนี่ย พระเนี่ยไปรวมตัวกันแล้วแล้วหลวงหลวงพ่อเจ้าคุณเนี่ยพระอาจารย์เจ้าวาดเนี่ยก็ ลงทำวัดทุกวัน ไม่มีวันไหนขาดเลย เช้าปุ๊บเนี่ยมานั่งสมาธิกันแล้วรวมพระมานั่งกับฆราวาส สามสิบนาที เวลานั่งเสร็จปุ๊บครบสามสิบนาทีปุ๊บก็นั่งสมาสวดมนต์อีกสามสิบนาทีเออฟังธรรมก่อน ฟังธรรมเออสวดมนต์ก่อนสิ เออเทศเทศระดับแรก นั่งสมาธิแล้วก็เทศแล้วก็สวดมนต์เออ ทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งจะแบ่งออกเป็นอย่างละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง นั่งสมาธิ เทศแล้วก็สวดมนต์ อย่างเงี้ยทุกวันเป็นประจำวันละครึ่งวันละชั่วโมงครึ่งโอ้ใช้ชั่วโมงครึ่งนี่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดมากเลยนะทำครบเลยทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเรา เราน่าจะสวดเพราะว่าตอนสวดมนต์ข้ามปีนี่ก็ เวลาน้อยเนาะเราเริ่มช้าไปหน่อย แล้วก็ สาธยายธรรมแล้วเห็นคนบอกว่า เกิดประโยชน์มากเพราะว่าสาธยายไปอธิบายไป มันทำให้เขาเข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุให้ ถ้าเราจะสร้างเหตุด้วยการสวดมนต์บ้างก็คงจะดีเหมือนกัน นะเป็นการสาธยายพระสูตรเอาพระสูตรมา สาธยายกันมาสัจชายากัน เพื่อที่จะให้เรามีโอกาสในการท่องจำจดจำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ ก็เป็นเรื่องที่ดี ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าครั้งหน้าเดี๋ยวอาจารย์ดูหนังสือเสร็จแล้วก็จะเอามาอย่างสาธยายปฏิจจสมุปบาทอย่างเงี้ย เป็นพื้นฐานก่อนที่เราจะเริ่มฟังธรรม จะได้เข้าใจบทอรรถบทธรรมและจะได้น้อมใจไปเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ เช้านี้เราก็สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง และระลึกนึกถึงอิติปิโสก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุ เป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นครูแก่พวกเราทั้งหลาย เอ่อแล้วก็ ระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ทรงเอาพระธรรมนี้มาสอนแก่พวกเรา ให้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟัง ตามธรรมนั้นเพื่อที่จะสามารถรู้แจ้งตามบทธรรมเหล่านั้นได้ และเราระลึกนึกถึงพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญแก่โลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า สาวกของพระองค์คือพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบัน ขึ้นไปเป็นคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ โสดาปริมัคโสดาปริผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหัตตมรรคอรหัตตผล นี่คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ นี่ก็เราก็ระลึกนึกถึง หน่อเนื้อของพระศาสนา ตรงไหนว่างตรงนี้ว่างไม่ว่างแล้วใช่ไหม แอดมินดูให้อาจารย์หน่อยพาเขาไปนั่งที่ที่มันว่างอยู่ ฝั่งนู้นว่างอยู่ ตรงนี้มีว่างสองตรงนู้นนู่นนู่นตรงนู้นก็มีอีกนี่แอดมินยกมืออยู่เดินไปได้เลย เออฝากดูตรงประตูให้อาจารย์หน่อยตรงไหนว่างส่งซิกกัน ต้องมีเลเซอร์ไว้ยิงตากันไหมบางทีแอดมินมันไม่เห็น